สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะสูตรมัดรวมวันที่3เดือน6จะ2567เดือนมิถุนายนจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าวันที่3มื้อนี้วันจันทร์มีลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาก็อดใจรออีกสักครู่เดียวจ้ะเดี๋ยวแอดจอยลงให้แล้วจ้าผลฮานอยมาร่วมของวันที่2จ้าฮานอยมาร่วมวันที่2เด่นไปที่69วิ่งรูด สำหรับผลจ้าเฉพาะกิจคือ731ผ่านไป2ตัวล่างเฉพาะกิจ90เข้ากันไปตรงตรงจาก90รอบเฉพาะกิจรอบแรก2ตัวล่างเด่น9 9มา สำหรับรอบพิเศษ4 5 5 5 5ชุดกันแอดจอยมี5แต่บ่ได้จับ5 5ให้นะจ๊ะจับให้5 6 5 7 5 8 5 5 6 5 7 5 8มาหาเลขเบิ้ลจะไซเบิ้ลของเฮาแอดจอยติดเบิ้ลเมื่อวานถ้าจำบ่ผิด99กับ88พวก9กับ8ที่ชนนะจ้ะสายเบิ้ลของเฮาวิ่งรูด00ถึง99ได้55จ้ะสำหรับสายเบิ้ล สำหรับ2ตัวล่างพิเศษ40ผ่านไป สำหรับรอบปกติจ้า070ผ่านไป2ตัวล่างรอบปกติคือ94 94จับคู่พลาดไปจ้ะโอ้โห มา94จับคู่91 90 97 98มา94เด่น9รูด9มาจ้ะสำหรับรอบปกติล่างสายวิ่งสายลูดถ้านำเก่าไปวิ่งไปลูดตรงๆกันเลยทีเดียวสำหรับรอบ VIP 807 2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียวมื้อนี้ สำหรับ2ตัวล่าง VIP จาก94 94มาตัวเดิมอีกเขาจับบริจับให้กับมา2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียวแนวทางของแอดจอยเมื่อวานติด ชนนักคือ99กับ88พยายามจับ67 97 68 98 8ชนนักในบ่มาเลย เขาเด่น9วิ่งรุด9จ้ะหนังเหนียวไปนิดหนึ่งสำหรับฮานอยเมื่อนี้จ้อบ่ค่อยเข้า สายวิ่งสายลูดของเฮาถ้านำเก่าไปวิ่งไปลูดนี่เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับสุด3ตัวของเฮาคือพลาดไปจ้ะ มื้อนี้ติดเบิร์ด9988เอจจะเบิร์ดหนาให้993เข้ามา เบิร์ดล่าง455 นี่คือผลสรุปฮานอยมัดรวมของมื้อวานจะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะแนวทางของเราจับคู่เขาแค่รอบเฉพาะกิจรอบเดียว 90 ตรงๆ มาเด่น 9 วิ่งรูด 9 จ้า สำหรับมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมฝากด้วยละค่ะนอกจากฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากมุ่งหน้าเข้าสู่ 20,000 Subscribe เนาะเข้าสู่ 20,000 ผู้ติดตามนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับสายหุ้นจากหุ้นนี่แค่อีหุ้นห้างเสงแอดจอยลงหายตั้งแต่เมื่อคืนเราจะถามมักถ้าชอบถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะสำหรับสายหุ้นของเฮาคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์จ้ะ หุ้นนี่แค่อีแล้วก็หุ้นห้างเสงจ้ะฮานอยเจอกันทุกวันลาวพัฒนากาเจอกันทุกวันจันทร์ พุธแล้วก็ศุกร์แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้ารัฐบาลไทย วันที่1เดือน6นี่ถือว่ามากันได้แบบตรงๆเนาะ สำหรับฮานอยมารวมมื้อนี้เด่นไปที่4กับ1วิ่งรูดจ้า สายวิ่งสายรูดของเฮาฮานอยมารวมถ้ามักถ้าชอบกะ นำไปวิ่งไปรูดได้จ้าจับคู่มี40 46 45 42เด่น1จ้าจับคู่19 13 15 16ฮานอยแนวทางฮานอยของแอดจอยถ้าเกิดว่าได้เลขชนก็จับคู่ยากเด้อจ้ะ ถ้าคำนวณได้เลขชนกันเลขก็สิออกไปทางแบบตัวเดียวกันเลขสิออกไปทางเลขเบิ้ลก็หาตัวจับคู่ยากแต่ถ้าเมื่อใดคำนวณได้ เลขบ่ชนเลขบ่ติดเบิ้ลก็จับคู่ยากเพราะว่าเลขตัวจับคู่นี่คือเลขกระจาย สำหรับเด่น2วิรุธ2มื้อนี้จับคู่ไปที่23 25 26 43เด่น สำหรับ3ตัวจะจับคู่ไปที่1 4 2 1 4 5 4 1 3 416นี่คือสูตร3ตัวมือนี้จ้า สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัววันนี้ขอเน้นไปที่145กับ413ตัวกันขอเน้นไปที่25 23 15 13 46 45จ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมือนี้ตามนี้เลยจ้าแนวทางของเฮามือนี้ ก็ประมาณนี้เลยจ้าเพราะว่าอันนี้คือแอดจอยให้4น้อยเนาะมักตัวใดชอบตัวใดจดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันจ้าสำหรับ เลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยให้ ถ้าเบิ้ลมาได้อาจสิมาได้แค่น้อยเดียวจ้ะหรือบอกอะถ้าบ่มาก็อาจสิบ่มาเลยจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลเพราะว่ามื้อนี้แอดจอยชนกันอยู่แค่33เองจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็บ่ขอกันเบิ้ลให้ละกันเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้มาตัวเน้นตัวจอละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า